วันนี้เฟิร์นมาชวนเพื่อนๆทำเมนูโดรายากิสตรอเบอรี่แบบไม่ใช้เตาอบกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นจะมาแนะนำเตาปิกนิกขนาดกระทัดรัดของ Drhows ที่บอกได้เลยว่าเกาหลีมากๆ ก่อนอื่นมาเริ่มทำแป้งกันเลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 2 ฟองนะ จะใช้เป็นไข่ไก่ในอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะลงไปตามด้วยนมสดนะคะ อีก 100 มิลลิลิตรนะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันดีก่อนเลยนะ เราอาจจะไม่ต้องตีจนเขาขึ้นฟูมากนักนะคะ ก็คือเอาแค่พอคนให้เข้ากันประมาณนี้ก็พอนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการร่อนแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะคะ 150 กรัมลงไป เพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ ที่มีขายทั่วๆไปเลยนะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการค่อยๆร่อนลงไปเลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ คนให้มันเข้ากันจนตัวแป้งนะคะ ไม่มีจับตัวเป็นก้อนนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าเป็นก้อนเนี่ยอาจจะนำไปกรอง1ทีก่อนก็ได้นะคะ เมื่อเห็นว่าเขาเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งโดรายากิของเราในวันนี้นะคะนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ คราวนี้เนี่ยก็มาหั่นสตรอเบอรี่ดีกว่านะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะมากๆค่ะ ซื้อง่ายแถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ หั่นเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ รอพักเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเราจะมาใส่ในตัวโดรายากิของเรากันนะคะ นี่แบบนี้เลย เอาล่ะ มาประกอบเตากันเลยดีกว่า เตารุ่นนี้ใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ยกฝาออกนะคะ แถมฝาเนี่ยสามารถนำไปถอดล้างได้อย่างสะดวกสบายนะ ตัวแก๊สเนี่ยก็ใช้เป็นแก๊สกระป๋องของไทยเลยนะคะ ใส่ให้เข้าล็อกกดเข้าไปนะคะ กดให้แน่นแล้วก็หมุนนะคะ มันจะเข้าล็อก มันจะมีเสียงดังกึกเนาะ จากนั้นค่อยปิดฝาเตาแบบนี้นะคะ นี่สะดวกมากๆเลย และที่สำคัญเนี่ยระบบเปิดเนี่ยเขายังเป็นฟังก์ชัน Child Lock นะคะ คือป้องกันเด็กมาเปิดเล่น และยังมีตัวความร้อนถึง 3 ระดับด้วยกันนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเฟิร์นจะใช้แค่ระดับแรกนะคะ คือไฟอ่อนๆก็พอนะคะในการทอด เอาล่ะ เริ่มทอดโดยการใส่ตัวเนยจืดของเรานะคะ ทาให้ทั่วกระทะแบบบางๆแบบนี้ แล้วค่อยใส่แป้งโดรายากิของเราไป 1 ช้อนนะคะ ปิดฝาอบไว้ประมาณ 1-2 นาที จนตัวแป้งของเรานะคะ มีฟองอากาศขึ้นทั่วแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆทำการพลิกกลับด้านนะคะ เพื่อรอให้อีกด้านหนึ่งของเราเนี่ยสุกนะคะ ประมาณ 1 นาทีก็พอนะ ด้วยตัวเตาแก๊สยี่ห้อนี้นะคะ ไฟของเขาเนี่ยเป็นระบบแบบทอร์นาโดนะ มันจะทำให้ตัวกระทะของเราเนี่ยร้อนทั่วกันนะคะ เวลาเราทอดแผ่นแป้งโดรายากิเนี่ยเขาก็จะสุกนะคะ มีสีที่สวยแบบนี้เลยนะคะ ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่พอมันขึ้นตัวฟองอากาศแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการพลิกกลับด้านนะคะ แบบนี้นะคะ ทาดา เห็นไหมคะ ตัว แผ่นแป้งเนี่ยก็จะมีสีที่เนียนสวยเท่าๆกันแบบนี้นะคะ และจากนั้นเนี่ยเราก็จะตักนะคะ ขึ้นไปพักรอไว้ให้เขาเย็นก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาประกอบตัวโดรายากิของเรากันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะทำการหงายตัวแผ่นโดรายากิของเราก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ถั่วแดงกวนลงไปเลย อันนี้เนี่ยคือตามชอบเลยนะคะ ใครชอบน้อยชอบมาก หรือยังไงเนี่ยคือใส่ตามที่ตัวเองชอบกินเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปาดให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการบีบวิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะ วิปปิ้งครีมเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถตีตัวครีมสดผสมกับน้ำตาลก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมสำเร็จรูปฉีดลงไปเลยก็ได้นะคะ ก็จะง่ายนิดนึงนะคะ ปิดท้ายด้วยการวางตัวสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ตกแต่งลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ปิดด้วยแผ่นแป้งโดรากิอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เท่านี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมเอ่ย หากเพื่อนๆเนี่ยอยากให้มันดูน่ากินมากกว่านี้ก็เพียงแค่โรยตัวไอซิ่งนะคะ ลงไปเพิ่มนะคะ เท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวโดรายากิของเราเนี่ยมีรสชาติที่หวานหอมมากขึ้นแถมยังสวยขึ้นอีกด้วยนะ และคนที่สนใจเตาตัวของ Drhows นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description อีกทีหนึ่งนะคะ สามารถไปกดซื้อหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ใต้ description นี้ค่ะ